สวัสดีค่ะเพื่อนๆนักศึกษาที่น่ารักทุกคนค่ะทุกคนกำลังอยู่กับ VJ fujihara Yamato นะคะทางช่อง The Comfort Zone นะคะ Miller Girl 007 รวมถึง Queen of Heart Channel ด้วยนะคะวันนี้เราก็จะมาติว แบบทดสอบกันนะคะแบบฝึกทักษะทางวิชาการเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 ซึ่งเป็นระดับมัธยมศึกษาตอนปลายนั่นเองใครที่เรียนหลักสูตรสกรนะคะเมื่อวานก็ติวไปแล้ว3วิชาเดี๋ยววันนี้เราจะมาต่อกันนะสำหรับวิชาวิทยาศาสตร์นะคะทุกคนไปเลยกันเลยสำหรับวิทยาศาสตร์นะคะรหัสวิชาพว31001ค่ะ 1. การคาดคะเนคำตอบของปัญหาเป็นขั้นตอนใดของกระบวนการทางวิทยาศาสตร์คำตอบคือขอไข่การตั้งสมมติฐานนะคะข้อ 2 ลักษณะนิสัยของนักวิทยาศาสตร์ข้อใดที่ทำให้งานประสบความสำเร็จคำตอบคืององูมีความพยายามและอดทนข้อ 3 ข้อใดใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมในการจัดการแก้ปัญหาขยะในเมืองคำตอบคือคอควายการนำขยะกลับมาใช้ประโยชน์ข้อ 4 ถ้วยยูเรกาใช้หาปริมาตรของสิ่งใดนะคะคำตอบคืององูของเหลวที่ล้นออกมา วันนี้มีปีกด้วยน่ารักเปล่าทุกคน ข้อ 5 นะคะการเลือกหัวข้อเรื่อง เพื่อทำโครงงานวิทยาศาสตร์ควรเลือกหัวข้อประเภทใดคำตอบคือขอไข่เป็นประโยชน์และใกล้ตัวข้อ 6 เยื่อหุ้มเซลล์มีหน้าที่อย่างไรคำตอบคือคอควายช่วยควบคุมการเข้าออกของสารต่างๆข้อ 7 การรักษาสมดุลของสารและอุณหภูมิ เกิดในสิ่งมีชีวิตชนิดใดตอบกอไก่นะคะสิ่งมีชีวิตทุกชนิดข้อ 8 นะคะการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสเซลล์ใหม่ที่ได้มีจำนวนกี่เซลล์และมีลักษณะอย่างไรคำตอบคืององู2เซลล์แต่ละเซลล์มีจำนวนไมโครโซม โครโมโซมเท่ากับ 2N นะคะข้อ 9 นะคะลักษณะในข้อใดเกิดจากการถ่ายทอดทางพันธุกรรมตอบกอไก่นะคะนารีมีลักษณะสีในตาเหมือนพ่อค่ะ ไปดูข้อต่อไปกันเลยนะคะสำหรับข้อ 10 นะคะข้อใดเป็นหน่วยที่ควบคุมลักษณะทางพันธุกรรมในร่างกายของสิ่งมีชีวิตที่ถ่ายทอดจากพ่อแม่ไปสู่ลูกหลานคำตอบคือกอไก่ ยีนนะคะ ข้อ 11 นะคะน้ำตาลมีโครโมโซมคู่ที่ 21 เกิดมา 1 แท่งน้ำตาลเป็นโรคที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมตามข้อใดตอบงองูนะคะดาวน์ซินโดรมค่ะ ข้อ 12 นะคะ ข้อใดคือสาเหตุที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมมากที่สุดคำตอบคือคอควายการเพิ่มขึ้นของจำนวนประชากรข้อ 13 ค่ะนาทีขายผลไม้ในตลาดซึ่งมีเปลือกผลไม้เหลือจำนวนมากนาทีควรใช้เทคโนโลยีชีวภาพในข้อใดคำตอบคือขอไข่นะคะทำน้ำหมักชีวภาพค่ะข้อ 14 นะคะข้อใดไม่ใช่ภูมิปัญญาท้องถิ่นเกี่ยวกับเทคโนโลยีชีวภาพคำตอบคืององูการทำเครื่องดื่มสมุนไพรว่านหางจระเข้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่เพื่อนๆสามารถเอาไปอ่านนะคะแล้วก็ทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกับฟูจิได้เลยนะคะตรงนี้นะคะเพื่อนๆสแกนนะคะอันนึงจะเป็นแบบฝึกหัดนะคะอีกอันนึงจะเป็น ตำรานะคะเอาไปอ่านนะคะเป็นหนังสือเรียนแล้วก็หนังสือสรุปเนื้อหานะคะทุกคน แล้วก็ถ้าจะทำแบบทดสอบออนไลน์ก็ตรงนี้เลยนะคะเพื่อนๆสแกนแบบทดสอบออนไลน์ไปด้วยนะคะจะได้ทำพร้อมกันเลยนะคะแบบทดสอบออนไลน์วิชาวิทยาศาสตร์นะคะทุกคน ไม่ทราบว่าเห็นชัดหรือเปล่านะคะวิทยาศาสตร์พว31001สำหรับหลักสูตรสกรนะคะ ข้อศูนย์ส่งเสริม อะไรนะศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ใช่ไหมอากิ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้นะคะสกร ข้อ10นะคะข้อใด อันนี้ไปแล้วใช่ไหม อันนี้ทำไปแล้วเนาะ ข้อ15นะคะข้อใดเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่สามารถทดแทนได้ตอบป่าไม้ข้อ16การดูดทรายจากแม่น้ำหรือบนแผ่นดินส่งผลกระทบอย่างไรตอบคอควายเกิดการถล่มของดินข้อ17ข้อใดเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดปฏิกิริยาทางเคมีเพิ่มขึ้นคำตอบคือคอควายการเพิ่มปริมาณสารที่เป็นของแข็งข้อ18ข้อใดเป็นเกณฑ์การจัดเรียงธาตุตามตารางธาตุตอบกอไก่เลขอะตอม ข้อ19ปัจจัยข้อใดที่ทำให้อัตราการเกิดปฏิกิริยาเร็วขึ้นตอบขอไข่ตัวเร่งปฏิกิริยา ข้อ20นะคะข้อใดเป็นประโยชน์ของรังสีแกมมาคำตอบคือคอควายใช้ในการรักษาโรคมะเร็ง ข้อ21นะคะเมื่อนำกลูโคสมาผสมกับยีสต์และหมักไว้เป็นเวลาหลายวันสังเกตว่ามีก๊าซเกิดขึ้นคือก๊าซอะไรคำตอบคืององูค่ะคาร์บอนไดออกไซด์ข้อ22นะคะพืชในข้อใดที่ให้เส้นใยทดแทนใยสังเคราะห์ได้ตอบงองูปอสับปะรดนะคะข้อ24ค่ะข้อใดเป็นการเคลื่อนที่แบบวงกลมที่ใช้ในที่พบในชีวิตประจำวันตอบข้อขอและข้อคอควายคือม้าหมุนแล้วก็รถไฟเหาะตีลังกานะคะ ข้อ25นะคะข้อใดเป็นการนำสมบัติการสะท้อนของเสียงมาใช้ประโยชน์ตอบกอไก่ค่ะการค้นหาตำแหน่งของวัตถุใต้ทะเลข้อ26ค่ะเสียงเดินทางมาถึงหูเราโดยผ่านสิ่งใดคำตอบคือขอไข่อากาศนะคะข้อ27ถ้าประจุไฟฟ้าเคลื่อนที่ตั้งฉากกับทิศทางของสนามแม่เหล็กจะเกิดผลอย่างไรคำตอบคือขอไข่ประจุไฟฟ้าจะตีวงเป็นวงกลมค่ะข้อ28นะคะข้อใดไม่ใช่ประโยชน์ของดาวเทียมตอบคอควายรวมพลังงานแสงอาทิตย์แล้วส่งมายังโลกส่วนประโยชน์ของดาวเทียมก็คือ ค้นหาแหล่งทรัพยากรที่มีค่าช่วยเตือนภัยเกี่ยวกับธรรมชาติกำหนดพิกัดของตำแหน่งต่างๆบนพื้นโลกนะคะทุกคนข้อ29หากต้องการวัดกระแสไฟฟ้าจะต้องเลือกเครื่องมือในข้อใดตอบแอมมิเตอร์งองูนะคะ ข้อ30ข้อสุดท้ายนะคะทุกคนช่างไฟฟ้าต้องปฏิบัติหน้าที่เพื่อความปลอดภัยและป้องกันอุบัติเหตุอย่างไรตอบถูกทุกข้ององูก็คือเครื่องมืออุปกรณ์ต้องมีฉนวนหุ้ม ขอไข่การขึ้นที่สูงเพื่อทำงานต้องใช้เข็มขัดนิรภัยคอควายตัดกระแสไฟฟ้าตรวจวัดสายไฟและอุปกรณ์ก่อนทำงานนะคะ จบไปแล้วสำหรับวิชาวิทยาศาสตร์รหัสวิชาพว31001นะคะทุกคนหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะทำนะคะแบบทดสอบออนไลน์ก็ไปดูตรงนี้เลยนะคะส่วนตำราฟูจิก็ได้ ให้ดูแล้วนะคะอันนี้เป็นแบบทดสอบออนไลน์แล้วเดี๋ยวจะมาพบกับวิชา ต่อไปนะคะ เมื่อกี้เป็นวิทยาศาสตร์เนาะ ต่อไปจะเป็นวิชาต่อไปเดี๋ยวพบกันครับ สวัสดีครับ ขอให้โชคดีในการสอบนะคะ บ๊ายบาย Have a wonderful time. Good luck for you. Bye. สวัสดีค่ะเพื่อนๆนักศึกษาสกรที่น่ารักทุกท่านนะคะ พบกับวีเจ fujihara ยามาโตะค่ะ เราจะมาติวนะคะ แบบทดสอบทางวิชาการนะคะ เพื่อแบบฝึกทักษะทางวิชาการเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสำหรับนักศึกษาสกรม.ปลายกันต่อเลยนะคะ วิชาที่เราจะติวต่อไปก็คือวิชา ช่องทางการขยายอาชีพนะคะ รหัสวิชาอช31001ค่ะ เพื่อนๆสามารถสแกนตัวนี้นะคะ แล้วไปทำแบบทดสอบพร้อมๆกันได้เลยนะคะ นี่เลยเพื่อนๆสแกนเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวทำแบบทดสอบแล้วก็เฉลยไปพร้อมๆกันนะคะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีในการสอบนะคะสำหรับม.ต้นฟูจิทำไปให้แล้วนะ อันนี้เป็นม.ปลายนะคะ ทุกคนสามารถติดตามเราได้ทุกช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือว่า TikTok ก็ตามนะคะ ทุกคน ข้อ1นะคะ ทักษะของผู้ประกอบการข้อใดสามารถนำไปใช้ในการขยายอาชีพได้ดีที่สุดคำตอบคืององูค่ะ ความชำนาญและความเชี่ยวชาญ ข้อ 2 ข้อใดเป็นขั้นตอนแรกของการขยายอาชีพตอบงองู รู้ทิศทางของอาชีพของตนเอง ข้อ 3 การออกแบบผลิตภัณฑ์จะต้องคำนึงถึงข้อใดตอบกอไก่ความต้องการของผู้บริโภค ข้อ 4 บุคคลใดมีคุณธรรมจริยธรรมที่เหมาะสมกับอาชีพมากที่สุด ตอบขอไข่มินนาขนส่งสินค้าถึงลูกค้าตรงตามเวลาที่กำหนด ข้อ 5 ข้อใดกล่าวถึงความสำคัญของการขยายอาชีพได้ถูกต้องตอบขอไข่ เป็นขั้นตอนต่อเนื่องจากการพัฒนาอาชีพ ข้อ 6 บุคคลใดต้องประกอบอาชีพด้วยความสะอาดมากที่สุดตอบคอควายนะคะ มานะขายอาหารตามสั่ง ข้อ 7 นะคะ กลุ่มอาชีพด้านความคิดสร้างสรรค์ใช้กระบวนการใดที่ทำให้ประสบความสำเร็จในการประกอบอาชีพได้มากที่สุด ตอบกอไก่การเพิ่มมูลค่าของสินค้า ข้อ 8 นะคะ ข้อใดเป็นกระบวนการจัดการตลาดตอบงองู การผลิตการกำหนดราคาการจำหน่าย ข้อ 9 ข้อใดเป็นกระบวนการผลิตระดับชุมชนตอบคอควาย หมู่บ้านสุดหรรษารวมตัวกันจัดการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ข้อ 10 สุนิชาต้องการขยายการจำหน่ายเครื่องสำอางให้ถึงผู้บริโภค ควรใช้วิธีการใด ตอบงองูขายผ่านโซเชียลมีเดียร่วมกับร้านค้าที่รับเป็นตัวแทน ข้อ 11 ค่ะ ข้อใดคือเป้าหมายสำคัญในการขยายอาชีพตอบงองู สร้างรายได้และความเข้มแข็งยั่งยืนให้แก่เจ้าของธุรกิจ ข้อ 12 การผลิตหมายถึงข้อใดตอบกอไก่กระบวนการแปรสภาพวัตถุดิบเป็นสินค้า ข้อ 13 นะคะ คุณธรรมจริยธรรมมีความแตกต่างกันอย่างไร ตอบคอควาย คุณธรรมเป็นความดีงามที่ควรปฏิบัติ ส่วนจริยธรรมเป็นความรู้สึกผิดชอบชั่วดีค่ะ ข้อ 14 ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นจากการสร้างโรงงานอุตสาหกรรมตรงกับข้อใดมากที่สุดตอบกอไก่ อากาศเป็นพิษจากโรงงานอุตสาหกรรม ข้อ 15 ข้อใดกล่าวถึงการจัดการผลิตได้ถูกต้อง ตอบงองู กระบวนการภายในองค์กรซึ่งใช้ปัจจัยนำเข้า ข้อ 16 ข้อใดเป็นการปฏิบัติตามกฎหมายแรงงานที่ถูกต้อง ตอบกอไก่ โรงงานแห่งหนึ่งให้พนักงานทำงาน 48 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ข้อ 7 นะคะ ข้อใดเป็นกระบวนการจัดการตลาดตอบคอควาย การผลิตการโฆษณา การจัดจำหน่าย ข้อ 18 นะคะ มานาผลิตเครื่องดื่มชูกำลัง แต่ไม่มีการวางแผนการผลิตสินค้า จะเกิดผลกระทบด้านใด ตอบงองูนะคะ สินค้ามีคุณภาพไม่ตรงตามความต้องการ ข้อ 19 พบว่าไข่เค็มที่ทำมีรสชาติเค็มจัด เป็นขั้นตอนในการใดของกระบวนการทำงาน ตอบคอควาย การตรวจสอบค่ะ ข้อ 20 ผู้ประกอบการค้าขายออนไลน์ควรยึดคุณธรรมข้อใดเป็นสำคัญ ตอบขอไข่ความซื่อสัตย์ค่ะ ข้อ 21 ข้อใดสำคัญที่สุดสำหรับผู้ประกอบธุรกิจในการจัดการตลาดตอบขอไข่ สามารถระบุกลุ่มลูกค้าได้ ข้อ 22 เหตุใดการจัดตั้งสถานประกอบการต้องคำนึงถึงวัตถุดิบ ตอบกอไก่ ลดต้นทุนค่าใช้จ่าย ข้อ 23 นะคะ ข้อใดสามารถนำมาใช้กำหนดทิศทางการตลาดในอนาคตได้ ตอบคอควาย การศึกษาโฆษณาที่ได้รับความนิยม ข้อ 24 หัวใจสำคัญของการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อมคือข้อใด ตอบกอไก่ มีพลังงานใช้เพียงพอในอนาคต ข้อ 25 นะคะ ข้อใดคือเหตุผลหลักของการขยายขอบข่ายอาชีพ ตอบขอไข่ สภาพความต้องการของผู้บริโภคไม่เพียงพอ ข้อ 26 นะคะ การจัดการตลาดที่ดี ควรมีขั้นตอนของการกระจายสินค้า ในลักษณะใด ตอบคอควายสินค้าถึงผู้บริโภคอย่างทั่วถึงนะคะ ข้อ 27 สิ่งสำคัญในการผลิตสินค้า ผู้ผลิตควรจะต้องคำนึงถึงสิ่งใด ตอบขอไข่ต้นทุนการผลิต ข้อ 28 การขยายขอบข่ายอาชีพหมายถึง ตอบคอควายกิจกรรมอาชีพที่มีอยู่สามารถขยายออกเป็นขอบข่ายอาชีพ ข้อ 29 นะคะ การลดการสูญเสียวัตถุดิบจัดอยู่ในกระบวนการใด ตอบกอไก่การควบคุมคุณภาพค่ะ ส่วนข้อ 30 นะคะ ข้อสุดท้ายแล้วนะทุกคน การขยายอาชีพต้องมีการจัดทำโฆษณาเพราะเหตุใด ตอบงองูเป็นการเผยแพร่ข้อมูลให้ผู้บริโภครู้จักสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะทำแบบทดสอบพร้อมเฉลยแบบทดสอบนะคะ ก็สามารถสแกนตัวนี้นะคะ ไปไว้อ่านกันได้เลยนะคะ หรือจะว่าฟังที่ฟูจิอ่านให้ฟังเฉลยให้ฟังก็ได้นะคะ แล้วอยากจะทำเองพร้อมเฉลยก็ตัวนี้เลยนะคะ ทุกคนสามารถสแกนไปทำได้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับวิชาช่องทางการขยายอาชีพ เดี๋ยววิชาต่อไปเราจะไปติววิชาอะไรกันต่อดี เพื่อนๆ พักผ่อนกันสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวฟูจิจะติววิชาต่อไปเลยนะคะ พบกันค่ะ ขอให้โชคดีในการสอบนะคะทุกคน Love you all. Good luck for you ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะเพื่อนๆนักศึกษาสกรที่น่ารักทุกท่านนะคะ พบกับ VJ fujihara Yamato นะคะ กับการติวรายวิชาทักษะการขยายอาชีพนะคะ รหัสวิชาอช 31002 หนังสือเล่มนี้นะคะสำหรับที่ใครก็ตามที่ยังไม่มีหนังสือนะคะสำหรับแบบฝึกทักษะทางวิชาการเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะคะ ของมัธยมศึกษาตอนปลายก็สามารถสแกนนะคะ ตรงนี้สำหรับหนังสือเรียนแล้วก็สรุปเนื้อหาอยู่ตรงนี้นะคะ สามารถเอาไปอ่านได้นะคะ สแกนตัวนี้นะคะหนังสือเรียนแล้วก็สรุปเนื้อหานะคะ ทุกคน ส่วนอีกอันนึงก็จะเป็นแบบฝึกหัดนะคะ ที่พวกเราสามารถทำไปพร้อม ๆ กันได้ค่ะ นี่อันนี้ก็จะเป็นแบบทดสอบออนไลน์ พร้อมเฉลยแบบทดสอบนะคะ อยู่หน้านี้ เพื่อนๆก็สแกนแล้วก็ทำไปพร้อม ๆ กับฟูจิได้เลยนะคะ นี่เลย โอเค ถ้าใครสแกนไม่ทันก็แคปหน้าจอเลยนะคะ ทุกคน โอเคนะคะ ต่อกันเลยนะคะสำหรับแบบทดสอบรายวิชาทักษะการขยายอาชีพก็มี 30 ข้อเท่าเดิม ไปลุยกันเลยนะคะ ข้อ 1 ข้อใดเป็นแหล่งเรียนรู้ทางวิชาการในชุมชนนะคะ ตอบกไก่สกรตำบลค่ะ ข้อ 2 การบริหารจัดการอาชีพ ข้อใดมีความสำคัญมากที่สุดตอบงองู การดำเนินงานให้บรรลุวัตถุประสงค์ทางวิชาการ ขออภัยค่ะ การดำเนินงานให้บรรลุวัตถุประสงค์ของกิจการนะคะ ข้อ 3 นะคะ ประชาชนในชุมชนประกอบอาชีพทางการเกษตรอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ มีความหนาแน่นของประชากรน้อยที่กล่าวมาจัดเป็นชุมชนใด ตอบขอไข่ชุมชนชนบทค่ะ ข้อ 4 ข้อใดต้องระบุระยะเวลา ดำเนินการของโครงการตอบงองูวิธีการดำเนินงานค่ะ ข้อ 5 ข้อใดเป็นขั้นตอนการขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการเพื่อขยายธุรกิจ ตอบคอควาย Plan Do Check Action นะคะ ต่อไปข้อ 6 ค่ะ ปัญหาที่เกิดจากการฝึกทักษะอาชีพในข้อใดมีความสำคัญมากที่สุดตอบการตลาดกอไก่นะคะ ข้อ 7 องค์ประกอบข้อใดเป็นการเลือกประกอบอาชีพตรงตามศักยภาพ ตอบคอควาย รู้จักตนเอง ถนัดสนใจนะคะ ข้อ 8 ข้อใดคือความหมายของการวิเคราะห์ธุรกิจตามศักยภาพ ตอบกอไก่ เป็นการวิเคราะห์ถึงแนวทางการดำเนินธุรกิจ ข้อ 9 นะคะ การทำแผนธุรกิจส่งผลดีต่อผู้ประกอบการในข้อใดมากที่สุดตอบงองูกำหนดแนวทางในการทำธุรกิจค่ะ ข้อ 10 ข้อใดเป็นการปรับปรุงแผนการผลิตที่มีคุณภาพตอบงองูสำรวจความต้องการของลูกค้าอย่างสม่ำเสมอ ข้อ 11 นะคะทุกคน โรงงานผลิตยาสระผมนำสินค้าตัวอย่างมาแจกและสอบถามความต้องการของลูกค้า เป็นการกระทำในข้อใดตอบขอไข่การวิจัยการตลาดนะคะ ข้อ 12 ในการจัดการผลิตผู้ประกอบการจะต้องมีการกำหนดกิจกรรม วัตถุประสงค์ ระยะเวลา งบประมาณ และผู้รับผิดชอบไว้อย่างชัดเจน สาระสำคัญของข้อความนี้คือข้อใดตอบขอไข่แผนการลงทุน ข้อ 13 นะคะ มีนาจัดทำแผนธุรกิจสปา โดยมีการจัดทำแผนปฏิบัติการเป็นขั้นตอนสุดท้าย มีนากระทำถูกต้องหรือไม่เพราะเหตุใดตอบกอไก่ถูกต้อง เพราะจะได้นำมาพัฒนาปรับปรุงขยายกิจการ ข้อ 14 นะคะ เพราะเหตุใดเจ้าของกิจการต้องมีการวิเคราะห์ศักยภาพทางธุรกิจของตนเองคำตอบคืององู เพิ่มระดับคุณภาพของสินค้าและบริการ ข้อ 15 ถ้าท่านจะเลือกใช้นวัตกรรมเทคโนโลยีในการผลิต ท่านควรจะเลือกหลักการใดเป็นอันดับแรกคำตอบคืององู สามารถใช้วัสดุพื้นบ้าน หรือวัสดุท้องถิ่น ข้อ 16 นะคะ ข้อใดสอดคล้องกับการวิเคราะห์ศักยภาพและการจัดการความเสี่ยงกับผลงานมากที่สุด ตอบคอควายสินค้า คู่แข่งขันผลิตภัณฑ์ ข้อ 17 ค่ะ สมพรทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง เมื่อเกิดฝนตกหนักทำให้การส่งมอบอาคาร มีความไม่แน่นอน เขาจะต้องจัดการความเสี่ยงนี้อย่างไร ตอบขอไข่กำหนด ประมาณการค่าใช้จ่ายใหม่ ข้อ 18 การรวบรวมวิเคราะห์ข้อมูลแล้วนำมาวางแผนการตัดสินใจผลิตสินจำหน่ายสินค้าและบริการเป็นการดำเนินเกี่ยวข้องกับข้อใดตอบขอไข่การจัดทำฐานข้อมูล ข้อ 19 ข้อใดบ่งบอกถึงความเป็นไปได้ของการขยายธุรกิจในชุมชนตอบคอควายทรัพยากรท้องถิ่น ข้อ 20 ขั้นตอนแรกของการขับเคลื่อนแผนปฏิบัติงานคือข้อใดตอบกอไก่การวิเคราะห์ความเป็นไปได้ ข้อ 21 บัญชีประเภทใดที่ทำขึ้นเพื่อจดบันทึกเหตุการณ์ทางการเงินที่ใช้ในชีวิตประจำวันตอบขอไข่ บัญชีเงินออมทรัพย์ ข้อ 22 นะคะ รายละเอียดของแผนข้อใดสามารถบ่งบอกได้ว่าการดำเนินงานบรรลุ ตาม จุดมุ่งหวังตอบงองูเป้าหมาย 23 การรับเงินมัดจำต้องลงบันทึกในบัญชีข้อใดตอบงองู บัญชีสินทรัพย์ ข้อ 24 ค่ะ ชูชิ ข้อใดเป็นความสำคัญของการทำบัญชีธุรกิจตอบคอควาย การจัดหาข้อมูลทางการเงินของธุรกิจ ข้อ 25 ขั้นตอนแรกของการทำบัญชีคือข้อใดตอบงองู การวิเคราะห์ รายการค้า ข้อ 26 นะคะ ข้อใดเป็นประโยชน์ที่ได้จากการทำบัญชีธุรกิจตอบคอควายสามารถดำเนินงานได้ตามวัตถุประสงค์ ข้อ 27 บุคคลที่ได้จากการตรวจสอบโครงการมีความจำเป็นหรือไม่เพราะเหตุใด ตอบขอไข่จำเป็นเพราะทำให้ทราบความก้าวหน้าของโครงการ ข้อ 28 ข้อใดเป็นการเขียนวัตถุประสงค์ของโครงการตอบงองู เพื่อให้ผู้เข้าร่วมโครงการมีสุขภาพแข็งแรง ข้อ 29 แผนในข้อใดที่ผู้ประกอบการใช้เพื่อยืนยันว่าการทำงานบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ตอบคอควายแผนปฏิบัติงาน ข้อสุดท้ายแล้วนะ 30 ใจดีทำงานมีรายได้เดือนละ 23,000 บาท มีรายจ่ายทุกวันวันละ 100-400 บาท ใจดีควรทำบัญชีข้อใด ตอบกอไก่นะคะ บัญชีรายรับรายจ่ายค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับวิชาทักษะการขยายอาชีพนะคะ รหัสวิชาอช3102002 นะคะสกรม.ปลายนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีในการสอบนะคะสำหรับวิชาเหล่านี้นะคะ คือเขาอาจจะไม่ได้ออกข้อสอบโดยตรงนะทุกคน แต่มันจะเป็นเหมือนกับเป็น guideline ในการที่เราสามารถนำไป ไปในการตอบคำถามได้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะให้แม่นกว่านี้ก็คืออ่านหนังสือที่ฟูจิให้ไปในข้างต้นนะคะ มันก็จะมีทั้งแบบทดสอบก็คือแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีหนังสือของแต่ละวิชาด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครไม่มีหนังสือก็สามารถสแกนตัวนี้นะคะ หรือแคปหน้าจอตัวนี้แล้วก็เอาไปอ่านได้เหมือนกันนะคะ เพราะเดี๋ยวนี้เราไม่อ่านในโน้ตบุ๊กอ่านในคอมพิวเตอร์ก็ได้ทำแบบทดสอบก็ออนไลน์ก็ได้นะคะเรามีเฉลยให้ด้วยเนาะ อันนี้ฟูจิเอามาอ่านให้เพื่อนๆฟังเพราะว่าฟูจิก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบฟังนะคะมากกว่าอ่าน เพราะบางทีเราอ่านนานๆแบบสายตามันเนาะมันมองไม่ค่อยเห็นสายตาก็สั้นอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะคะ ก็เลยหวังว่าสิ่งที่ทำในวันนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะรวบรวมไว้เป็นคลิปที่คลิปยาวนะคะ 3 วิชาต่อ 1 คลิปเอาไปลงใน YouTube ด้วยในช่อง Queen of Heart Channel Fujihara ก็ลองไปหาดูนะคะสำหรับใครที่อยู่ใน TikTok อยู่แล้วก็จะทำเป็นคลิปวิชาวิชาวิชาไป แต่ถ้าเกิดอยู่ใน YouTube ก็จะทำคลิปละ 3 วิชาเนาะโอเค แล้วเดี๋ยวพบกันฮะโชคดีในการสอบครับผม Love you bye.